ครับกลับมาอีกแล้วแหมฟินเว้ย เล่นแล้วมันหนุกดี
และ อยู่ในโรงเรียนว่าสามที่ผ่านมาแปะประเจกูฮะ
เฮ้ยเวล4แล้ว
เราเวล4แล้ว
พี
พี
แหมโดนเรียกตัวเยอะจังเลยเนาะพีเนี่ย
โอ้ก็
เฮ้ยได้เด็กใหม่เว้ย
ไอเด็ก
อ๋ออีเปตอนอีเปตอน
เด็กดอก
ไอเด็กดอก
อ๋ออีสองตัวนี่อีเด็กดอกจริงๆแหละ
อีเด็กดอก
นี่เปตอน
เด็กใหม่เราตั้งชื่อไอเด็กดอก
เออว่ะก็แต่ชื่อไอเด็กดอก
จัดให้
นั่นก็ขาคู่ควาย คนสองคนมันตกเลยเนาะ
ใจเย็นดิ Yes
ควาย
ไว้ไหนดีวะ เอาไว้ที่แพทินัมแม่งก็ไม่คุ้มอ่ะ
แพทินัม
เนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยว ฟุตบอลอิทไลท์เฮิร์ตไทย เฮ้ย
ขอยืม
เดี๋ยวอุ้ยติง นี่ไงพี่จะจัดปาร์ตี้พีกับฟิล์ม พี เฟรม
ไม่เอา
เหี้ย ตึก กลางน้ำได้กลางน้ำเหี้ยเลยนะ
ว้าวน่ารักจุงเบย
โอ้ยเชื่อทำไมผู้ชายปาร์ตี้ออกมาเป็นผู้หญิงไว้
เออว่ะมัน โอ้ยน้ำตาจะไหลแล้ว น่ารัก โอเค
แหม
แม่นี่มันคึก ไม่เอาเว้ย
ไว้ที่อะไรดีแล้ว แต่
เว้ยเอาไปให้กับเด็กดอกไงวะให้กับเด็กดอก
มุกเหรอ
อันน่า แกวิ่งไม่
อย่างเงี้ยก็ดีแล้ว
ชื่อว่า
ดับเบิลดอ
ดับเบิล
ไอเด็กดอก ก็เอาเด็กดอกยัง
เด็ก
มันฝรั่งทอดกรอบนอกในนุ่ม
ด็อกกี้
ดักกี้
เอาด็อก
ปักยู
เฮ้ยไม่เอามันเป็นประธานนักเรียน
เอาชุดไก่ไหมชุดไก่
เฮ้ยมันเป็นประธานนักเรียนนะเว้ยอย่าไปเปลี่ยนมัน
ทำไมประธานนักเรียนจริงเหรอ
แม่สัตว์มูดเลยนะกูได้กูเข้าโรงเรียนนี้แล้วเย้หนูมีความสุขจังเลยเย้หนูมีความสุขจังเลยโรงเรียนนี้ดี
มันเป็นประธานนักเรียนเหรอ
ใช่โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูกระโดดน้ำตาเด็กๆก็งง
นักเรียนเหรอ
ไม่มันเป็นประธานนักเรียนอยู่แล้วแล้วแต่ตัวมัน โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูกระโดดน้ำตาเด็กๆก็งงเป็นควายกระโดดน้ำตาคุณครูว้าว เย้ เดี๋ยว What a jerk.
เป็นเด็กโก้ไหม
นั่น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 อู้โอ้โห มาแล้ว
อะไร
dating
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วกับใคร
พี่แฟนตัวเองเลย
เด็กดอก
ใช่ใช่ใช่
เด็กดอกเด็กดอก
อะไรนะ
มึงจะได้เดทกับประธานนักเรียนแล้วเฟรมยินดีด้วย
What the fuck เนี่ย What the fuck
นี่
รัก
เดทใครดีนะ
ไม่ได้ไม่ได้
นี่
เอาพี่
ไม่ได้
เอาเดทพี่เอาพี่ เฮ้ยเอาใครวะเอาใคร
เย้ พี่ เย้
พี่มึงเดทใคร โอ้ยสัตว์เดทกับประธาน แม่งเนอะ เชคสเปียร์ festival
แม่งฉันรู้สึกไม่ดีเลย
โชคดีโชคมาก่อน
ไม่ต้อง
โชคดีโชคมาก่อน
เดทแม่งต่อ
กูขอ
เดทต่อ อันนี้
อันน่า
เดทต่อ โรงเรียนบ้านเลยสนับสนุนให้เด็กรักกันวะ
เอองงเหมือนกัน
ไอ้เฮียมันคือคนโง่คนหนึ่งในโรงเรียน
อันแน่ เฮ้ย พี่
อะไรของแก
จะเดทเฟรมเหรอเดทต่อไปเพราะมันต้องอีกนาน อีกหลายเวลอีกหลายเวล
เฮ้ยลองผู้ชายกูเด็กกูผู้ชายไหม ยี่ตัวหาอะไรวะ
ชิบหายเลยอ่ะ อย่านะโรงเรียนเราไม่สนับสนุนเกย์
เย้
เฮ้ยกดผิด เดี๋ยว
เย้กูยังเห็น
บุ้งบุ้งบุ้งเรียบร้อย นี่เอามาดิเอาดิ
เรียบร้อย
อ๋อมันจะอ้วกอ่ะ นี่พัชชิ่ง โอ้เฮียเดี๋ยวเฮียอะไรตั้งกี่ชั่วโมงวะ
เด็ด
ก้าวมาดิครับ พี่ทำให้เอง ไปต่อยกันก่อนเลยสองคนเนี้ย
โอ้ยทำไมเขาต้องเด็ก
อันนั้นมีจูบกันด้วย
เขาก็เห็นนี่ ว่ามันมีจูบกัน
แน่
น้อย
เดี๋ยวเฟรมก็โดนไม่ต้องห่วง
ไอ้ไปเห็นแล้วเดี๋ยวผู้ชายกับผู้ชาย
เฮ้ย
เกเก เก เก
เย้ย
โอ้ยเก อาเบะอาเบะอาเบะเว้ยอาเบะไอเบะ
มึง อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว นั้นก็จะบอกว่า
มันขำมาก บึ้ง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 
อะไรเนี่ยมันว่าอะไร
เดี๋ยวอะไร
มันคืออะไร
โอ้โหไอ้เหี้ย ยังเอาแม่งให้หมดเลย โอ้ยังไม่เคยล้มเหลวเลย
ขอยืมหน่อย
เพราะทีมันน่าเกลียดไงก็เลยไม่เคยล้มเหลว
ใช่
โหแล้วคนที่มันเดินเนี่ยมันไม่สังเกตอะไรเลยเหรอ
บุ้งบุ้ง ต่อ
แม่มามันบอกคุณได้เลยเหรอวะ
โอ้ พันเน่แรงนะที
เป็นไง ทำไมไม่เห็น
แม่งดึงประธานนักเรียนมารักได้ โอ้ เอาอย่าทะเลาะกัน เย่เย่เย่ นี่ บุ้ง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 อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โหนี่มันสี่แล้ว
สวีทฮาร์ทใช่ไหม อย่าให้เฟรมเห็นอย่าให้เฟรมเห็น เฟรมเห็นไม่ได้เดี๋ยวเฟรม spoil ของขวัญวันเกิดเฟรมของขวัญวันเกิดเฟรม นะ
เฟรม
เฟรม
อย่า ก็แล้วเราหลีกลี้ภัยกัน
เฟรม
นี่มันเอาไปมากเลยเหรอ
เปลี่ยน
อย่าคิด
เปลี่ยนคนก็เลยวะ
เฮ้ยก็เอาเขา
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเอาให้เต็มเลย เฮ้ยเอาเฟรมกับ เฟรม
Let's go
เฮ้ยอะไรวะ
ใครปะ
เด็กเนิร์ดไง
เด็กเนิร์สเหรอ
แต่ได้เริ่มมา
โอ้เริ่มมา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อันนี้
ซื้อของเขาของเขาแป๊บ
ได้ตาม
ซื้อของเขาให้เต็มก่อน
ไม่เดี๋ยวงั้นเราหยุด part นี้ไปก่อนเดี๋ยวเวลามันนานเดี๋ยวหยุดก่อนโอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ